ហើយតើជាដំណោះស្រាយត្រឹមត្រូវសម្រាប់សុខខ្លួនក្រប ไม่มีการจากลาเนี่ยไม่ใช่คำเลยที่พอจากพวกเราไปเพราะได้จากไปถึงสามครัง้งครั้งแรกจำความได้ตอนตอนจินข้ขครวเมื่อตอนที่เราเป็นเด็กแล้วเราเราเิ่มไปโรงเรียนอ๋ออามคลกับ แล้วข่ัวด้วยครั้งที่สองเมื่อเกอายุได้17 <c oughs> การจากกันของเรากับพ่อยาวนานถึง10ปีก่อนหน้า เคยเปิดเผยที่ไหนครับเพราะว่าไม่เคยบอกว่าพ่อเก๋คือใครจนวันที่เก๋รู้สึกว่าตัวเองประ,ปประสบความสำเร็จเก๋ดูแลตัวเองได้เก๋เป็นแรงบันดาใจให้กับน้องๆหรือใครเรื่องเราเองคกับพ่อเก๋ก็แชร์ไว้ในอยู่หนังสือที่เก๋เขียนตอนนี้เก๋อายุ28ปีแล้วนี่พอ่อเก๋ ได้เป็นแสดงแล้วนะพอชอบด,ดูทีวีใช่ไหมลนะ่ะมันพอรอดูได้เลยวันที่สเ็7มิถุนาพอ่ออยากบอกนาะมันเป็นวันที่เก๋ก็แสดงความเสียใจกับพี่มันเป็นวันที่พ่อของเก๋ไก่ตามเชื้ตามรถไฟสุด,สด พ่อเก็บเสียชีวิตเ้าค่ะวันนั้นมีพี่ไปส่งนีมาส่งของแต่ว่าไม่มีคนรับเพราะว่าพ่อของเราได้จากเราไปแล้วถ้าถามว่าพ่อเป็นอะไร เราขรหมขลึลง,ลงความจริงพ่อเปคนเกิดและเติบโตที่กรุงเทพมาโดยตลอดแต่ช่วงห้าปีที่ผ่านมานเ็นรู้ว่าเก๋จะดูแลพ่อไม่ได้ดีรับในใจพ่พอบอกว่าพ่อขอเลือกไปอยู่ในที่ที่อากาศดีมีบ้านหลังเล็กแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ไว้ขับกันนะมาไหนได้ มีที่ที่ธรรมชาติของแม่น้ำลูกสองคนนี้ก็จัดให้เต็มที่เลยค่ะพ่อพ่อของเกดจัดไปในที่เรียบง่า あ <music> เพื่อเป็นการไว้อะไรต่อการจากไปของนายมงคลแทโจงกระผมจะได้ขอญาตาเพี่นเชิญท่านรยเกียติที่เครพทุกท่านได้โปรดลุกขึ้นยืนสำรวมจิตไว้อะไรเป็นวาระสุดท้ายขอรินเชิญครับ ขอบคุณคับเชิญน,นั่นครับและานลำดับขออนยินเชิญคุณชาเิรเกษวัฒนาชัยรองกรบการผูทุกนการสำนักกิจารและสื่อสาร,รองค์กรบร,ริษัท b ีซีวกเลยนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ขึ้นมาบนไม้จานครับเชิญได้เลยครับ,บคับเชิญครับ ในนามของคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เขารบทุกท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมในงานชาติจสบในวันนี้หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องหรือให้การต้อนรับไม่ทั่วถึงทางคณะเจ้าภาพต้องกราบขออภัยไว้หน้าโอกาสนี้ด้วย ทุกท่านได้ขึ้นวางอกไม้จันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดีท่ะขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ จะเป็นพิธีเผาจริงนะครับองะสท่านใดที่จะร่วมในพิธีเผาจริงก็ขอรินเชิญที่บนเมไ็ได้เลยนะครับดอกไม้จัก